ผมอยากจะแบ่งปันว่าการทำแบบง่ายๆ Life Back Plan ของเรานะครับ ออกมาเป็นยังไง รายได้ชนิดที่ 1 คือ Shop and Share รายได้ที่ 2 คือ Connection Bonus เรามาสังเกตให้ดีนะครับ พลังของ Shop and Share ไม่ธรรมดานะครับ จากรายได้ที่ 1 กับ 2 เนี่ย 50,000 100,000 บาท ไม่ซับซ้อน ขออย่างเดียวคุณหมั่นทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียบนดิจิทัลแพลตฟอร์มของคุณ วันนี้นะครับทำ2เท่าหรือ 3 เท่า ดูตัวอย่างถ้าคุณซื้อ Maki Plus 1 ลัง ราคาสมาชิกคือ 9,600 ถอด VAT ก็คือ 8,972 บริษัทก็จะคำนวณเปอร์เซ็นต์นะครับบนยอดก่อน VAT ทีนี้ ถ้าคุณซื้อกินทั้งบ้าน 1 ลัง และคุณใช้สูตรการขยาย รายได้ Shop and Share กับ Connection Bonus อะ50,000 ถึง 100,000 นะสมมติวันนี้คุณทำยอด 1 ลังได้นะครับ แนะนำ A และแนะนำ B แนะนำ1หรือ 2 คน คุณก็แนะนำ1ถึง2บ้าน ซื้อ 1 ลัง บริษัทก็จะให้คุณ 5%ของ A และ B อันนี้เขาเรียกว่า Shop and Share ตัวเองช็อปแล้วนะครับ คุณสามารถส่งลิงก์ให้คนอื่นซื้อจากการแชร์ลิงก์ของคุณ หรือคุณสามารถแนะนำ A และ B เข้ามาสู่แพลตฟอร์ม Unilever Life เขาก็มีสิทธิ์ได้ 6-7 ชนิดรายได้เหมือนคุณนะครับ โอเค ก็ 1 A กับ B เนี่ยสองคนก็ซื้อ 1 ลังคุณได้ 5%นะครับเขาเรียกว่ารุ่นที่ 1 ของคุณระดับชั้นที่ 1 นะครับ แล้วถ้าสมมุติคุณแนะนำ3คนนะ A B C 3 คน เสร็จแล้วก็ D กับ E ด้วย 5 คน แปลว่าอะไร แนะนำตั้งแต่1ถึง5คนได้เนาะบริษัทก็จะให้คุณ 2 รุ่นนะครับ ได้ชั้นที่ 1 5%ชั้นที่ 2 คือ 2%นะครับ เมื่อแนะนำ3ถึง5บ้านนี่นะ คุณได้ 2 รุ่น รุ่นที่ 1 ชั้นที่ 1 ทุกคนซื้อเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ คุณได้ 5%นะครับ แล้วรุ่นที่ 2 จะมีกี่คนก็แล้วแต่นะครับ คุณก็ได้ 2% 2%ที่ได้ใน2ที่ชั้นที่ 2 นะครับ ไม่ใช่แค่จากสายใหม่นะ ชั้นที่ 2 คุณก็ได้นะครับ คุณแนะนำเพิ่มครบ 6 คน ปกติคุณได้อยู่แล้ว 2 รุ่น ถ้าคุณแนะนำได้ครบ 6 คนจำไว้เนาะทุกๆคนตรงนี้ลอกเลียนแบบการทำธุรกิจดีๆ แบบคุณนะครับ โดยมีการสั่งซื้อขั้นต่ำ1ลัง Maki Plus ของเราฮะบริษัทจะไม่ใช่แค่ให้จ่ายแค่ 5% 1 รุ่น 2%รุ่นที่ 2 บริษัทให้ถึงรุ่นที่ 3 และรุ่นที่ 4 ทั้งหมด 4 รุ่นนะ 4 ชั้น 5 2 2 2 นะครับ 5 คือชั้นที่ 1 2 คือชั้นที่ 2 2 คือชั้นที่ 3 2%คือชั้นที่ 4 นะครับ และ ตั้งแต่นับสายที่ 1 สาย A นะ ให้ 4 ชั้นเลย รวมถึง 1 2 3 4 5 6 ทุกสายก็ได้ให้ 4 ชั้น โดยทำการตลาดบนดิจิทัลโซเชียลมีเดียนะครับ ทุกคนลอกเลียนแบบได้ 1 ลังไม่ยากนะครับ ขอเราทำปริมาณมากพอนะครับ ส่วนตัวคุณช็อปเท่าไหร่คุณก็มี ช็อปแอนด์แชร์ 5% จากยอดที่ตัวเองซื้อ 1 ลังนะครับ ก็ในนี้คือตัวเองแนะนำ6คน 1 2 3 4 5 6 ครับ ก็คือ 1 ขยาย 6 1 ลังจะมี 100 คะแนน ใช้สินค้านี้มาปักหมุดไว้ แล้วถ้าคุณสามารถขยายไปถึง 6 ผู้บริโภคหรือว่า 6 ทีมงานในชั้นที่ 1 คุณก็แค่สอน 6 คนนี้ไปสอนอีก 6 อีก 6 อีก 6 นะครับ รุ่นที่ 2 ของคุณจะมี 36 คน รุ่นที่ 3 216 แล้วรุ่นที่ 4 1296 แล้วถ้าทุกบ้านหรือทุกๆคนที่นี่นะครับ สั่งซื้อแค่ลังเดียวเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือรายได้ของแต่ละชั้น รวมแล้วนะครับ รายได้ ถ้าคุณทำตามตัวเลขทั้งหมดนี้เป๊ะ จะเป็น 280,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ เห็นไหมแค่ Shop and Share แล้วก็ Connection Bonus 2 ชนิดรายได้ แผนการตลาด Life Max Plan ที่สุดยอดของ Unilever Life นะครับ สามารถสร้างรายได้ 2-3 แสนบาทนะครับ